สวัสดีค่ะ ลูกค้าค่ะ กลับมาคุยกับเจ๊ติ๊กอีกเช่นเคยนะคะ จาก ที แซด Event ค่ะ ลูกค้าค่ะ เจ๊จะพาชมบ้านหลังนี้ใกล้จะจบแล้วนะคะไป Come on baby ในส่วนของบันไดยาวอัดลาดนะคะ สาม เมตร ปูด้วยกระเบื้องลายไม้เข้ม Come on มีบ่ายพร้อมยาวอัดลาดเป็นทรงตัว L โซฟางานลายฝ้าหน่อยปึ๊บอ่าประตูมาที่นี่ เปิดอ้าพร้อมมุ้งลวดนะคะ สามเมตรเลยพี่น้อง แอร์เย็นสวยสวยบ้านหลังนี้ไม่ร้อนแน่นอน โอ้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 เขามองนี่เขามองนี่ อย่ากวดเขามองนี่ สามารถเปิดปิดได้หมดเลย บ้านหลังนี้ไม่ร้อนนะคะลูกค้าค่ะ ไม่ร้อนแน่นอน เพราะมีแผ่นๆมีแอร์เปิดแอร์เย็นสวยสวยพร้อมปูกระเบื้องมีห้องน้ำด้วย ขนาดไซส์อยู่ที่ข้างล่างนะคะหกคูณเก้าด้านบนไม่ขึ้นไปแล้วค่ะอ่าอยู่ที่หกคูณหกมาพร้อมห้องน้ำโอ้ยเย็นแห้งแอร์คุมอุณหภูมิค่ะ หลังนี้มีฉนวนกันความร้อน ส่วนราคาสอบถามกันเข้ามานะคะ ห้องน้ำปากกาใส่ดอกทำทรงซื้อๆปึ๊บกว้างค่ะ ค่อนข้างกว้างไปล้างจานไว้นะคะไปไปดูห้องทีนี้ ห้องนี้จะเป็นโอ้สามคูณสามไหมเอ้ยสามคูณสี่นะคะสี่กว่า มีกระจกรอบบ้านหลังนี้ ออกเบจเทาควันบุหรี่พร้อมระบบไฟ ระบบไฟ ปั๊บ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 พร้อมแอร์ค่ะ แอร์ลูกค้าซื้อไม่ใช่เจ๊ซื้อ อีกนิดนึงค่ะลูกค้าค่ะ ชั้นสองจะไม่พาไปชมนะคะ เพราะว่าขึ้นยังไม่ได้ค่ะ ทาสีเรียบร้อยแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามผลงานกันด้วยนะคะ ที แซด Event และทีมงานยินดีรับใช้ค่ะ สั่งผลิตกับเราได้เราผลิตบ้านน็อกดาวน์นะคะ แข็งแรงทนทานใช้งานได้เต็มอัตรา ที แซด Event ครับผม